ศึกประชันกันของโบแต่ละยี่ห้อวันนี้ผมจะมาแถลงไขให้หมดเลยว่าตัวไหนทำหน้าที่แบบไหนได้ดีคุณสมบัติข้อดีข้อเสียแต่ละตัวเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกัน สวัสดีครับหมอพลครับแล้วคุณก็อยู่กับรายการหมอขอเคลียร์เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง product หนึ่งที่ค่อนข้างฮอตฮิตมากๆแล้วก็เทียบว่าจะเป็นตัวแรกๆเลยของทุกคนที่จะเริ่มนะครับในการที่เข้ามาในวงการเสริมความงามทำให้เรารู้สึกว่าดูดีมั่นใจขึ้นก็คือการฉีดโบหรือว่าการฉีด toxin นั่นเองทีนี้โบเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อมากๆเลยแต่ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าโบหรือว่า toxin ที่เราฉีดที่เป็น botulinum toxin เนี่ยครับเราสามารถใช้ในหลายจุดในเรื่องของความงามได้เยอะมากๆเลยจริงๆมันมีเยอะกว่าเรื่องความงามด้วยซ้ำนะแต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของความงามเราจะแบ่งเป็นประมาณ สองสาม ข้อนะครับอย่างแรกก็คือเราลดเรื่องของขนาดกล้ามเนื้อเช่นกล้ามเนื้อกรามทำให้หน้ารู้สึกว่ามันเล็กลงได้นะครับบางคนที่รู้สึกว่าหน้า square เกินไปก็จะทำให้รู้สึกว่าหน้าดู V shape ขึ้นข้อสองก็คือการลดริ้วรอยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าผากหว่างคิ้วหรือว่าตรงหางตานะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ฮอตฮิตแทบจะที่สุดเลยนะครับในการที่จะฉีดเพื่อทำให้หน้ามันดูเด็กไว้นะครับแล้วก็ทำให้ตัวริ้วรอยเนี่ยมันมาช้าอีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นการฉีดเพื่อ lifting นะครับโดยที่โบบางตัวจะสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของผิวให้มันดูยกขึ้นและตึงขึ้นได้อันนี้ก็คือคร่าวๆมากๆแต่จริงๆมันมีเยอะกว่านี้เยอะมากเลยของตัว toxin นะครับที่เราเอามาใช้กันทีนี้โบหรือว่า toxin ในท้องตลาดเนี่ยจะมีหลายแบรนด์มากๆเลยนะครับหลักๆก็จะมาจากฝั่งเกาหลีนะครับถ้าเกิดเป็นเอเชียแล้วก็จะเป็นพวกฝั่งของอเมริกาแล้วก็จะมีฝั่งยุโรปด้วยทีนี้ของที่ Jairuk Clinic เนี่ยเราก็มีหลายตัวเลยแต่ว่าตอนนี้เรา scope ลงมาเหลือแค่ไม่กี่ตัวเพื่อให้เป็นโบที่เราเลือกคัดมาแล้วว่าคุณภาพดีที่สุดแล้วก็เป็นตัวที่ response ค่อนข้างดี feedback ค่อนข้างดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละตัวกันเลยดีกว่าเริ่มกันที่ฝั่งเกาหลีนะครับก็จะเป็นนาโบตะซึ่งถือว่าเป็นพรีเมียมโบของทางเกาหลีนะครับตัวนี้มีความบริสุทธิ์ค่อนข้างสูงเลยคือประมาณ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อดีก็คือว่ามันค่อนข้างพรีเมียมของฝั่งเกาหลีอยู่แล้วแล้วมันก็เข้าถึงได้ค่อนข้างง่ายสามารถล็อกเรื่องของริ้วรอยต่างๆได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อยู่ได้นานที่ประมาณ สามถึงห้า เดือนก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่นะถัดมาไปฝั่งของอังกฤษกันบ้างนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ยอดนิยมพอสมควรแล้วก็แทบจะที่สุดเลยแล้วก็ส่วนตัวผมชอบมากๆก็คือจะเป็นตัว เอโบ หรือว่า Dysport นะครับตัวนี้ค่อนข้างจะอยู่ได้นานพอสมควรเลยบางคนอาจจะบอกว่าหกถึงแบบเกือบปีเลยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเด่นเรื่องของ lifting สามารถลิฟต์ในการแบบเสริมคอลลาเจนของผิวอะได้ค่อนข้างเยอะ power มันดีมากแล้วก็ตัวนี้เป็นธรรมชาติที่สุดในการฉีดริ้วรอยด้วยถัดมาเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินมาเหมือนกันก็คือโบเยอรมันก็คือเซียวมินนะครับตัวนี้ข้อดีของเขาที่เป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นจุดที่เรียกว่าแบบขายของได้เลยก็คือว่าฉีดยังไงก็ไม่มีทางดื้อเพราะว่าตัวนี้บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับด้วยความที่มันบริสุทธิ์มากแบบนี้ผลลัพธ์ค่อนข้างอยู่ได้ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ สี่ถึงหก เดือนกันเลยทีเดียวแล้วก็ระยะเวลากว่าที่จะเริ่มเห็นผลนะก็ไม่ได้ช้าเหมือนกันนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มเริ่มตึงขึ้นบ้างแล้วตัวสุดท้ายจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เพราะว่าขึ้นชื่อว่าคำว่า Botox เนี่ยก็คือเป็นชื่อเขาเลยนะครับก็คือ Allergan ของอเมริกานะครับตัวนี้ความบริสุทธิ์อยู่ที่ เก้าสิ สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับข้อดีคือยาเขาแม่นมากเลยนะครับเวลาฉีดไปเนี่ยวงเขาอาจจะแคบมากๆเลยเพราะฉะนั้นมันแม่นสุดๆแล้วก็เวลาที่อยากจะให้หน้ามันค่อนข้างตึงเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างตึงดีที่สุดเลยถ้าใครอยากได้หน้าเป๊ะๆเฉียวๆนะตัวนี้ค่อนข้างโอเคแล้วก็ลดขนาดกล้ามเนื้อได้ค่อนข้างดีเช่นตรงกรามนะครับส่วนอยู่ได้นานไหมเนี่ยนานเช่นเดียวกันผมว่าห้าหกเดือนอัพเลยเหมือนกันจากที่ฟังมาแล้วก็จะสรุปได้คร่าวๆนะครับถ้าเกิดเราอยากจะลดริ้วรอยความเป็นธรรมชาติก็จะเน้นตัว เอ โบ เป็นหลักแต่ถ้าเกิดต้องการความเป๊ะเลยนะครับก็จะเป็น Allergan ก่อนแล้วก็อาจจะ drop ลงมาเป็น Nabota ก็ได้สำหรับคนที่อยากเป็นแบบแค่ beginner ก่อนค่อยๆทำนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ทุกจุดแต่ว่าเน้นเรื่องของริ้วรอยมากกว่าเนี่ยก็จะเป็นตัว Xeomin แถมฉีดยังไงก็ไม่ดื้อด้วยก็เป็นกิมมิคของเขาเหมือนกันเสริมทิ้งท้ายนะครับทุกตัวของเราที่นี่ไม่ว่าจะเป็นตัว Allergan นะครับ Nabota Xeomin หรือว่า Dysport เนี่ยทุกตัวผ่าน ยู เอส เอฟ ดี เอ แล้วก็อย.ไทยเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง safety ที่นี่ให้ความสำคัญที่สุดทุกตัวก็เลย safe มากๆฉีดได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดงงว่าไม่รู้จะใช้ตัวไหนดีแบบเราจะถนัดเราจะแบบเหมาะกับตัวนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่านัดคิวเข้ามาเพื่อให้หมอหรือว่าแพทย์เนี่ยเป็นคนประเมินอีกทีหนึ่งก็ได้ครับจะได้ตัวที่ถูกใจแล้วก็เหมาะสมที่สุดด้วยข้อพึงระวังอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือไม่ควรจะฉีดถี่มากจนเกินไปเพราะว่าภาวะดื้อโบเนี่ยมันค่อนข้างน่ากลัวมากๆบางคนนะกว่าจะหายนะเป็นปีๆเลยครับบางคนอาจจะห้าปีสิบปีเลยก็มีเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทำให้เราสวยดูดีอยู่ได้นานอย่าลืมเว้นระยะให้เขาด้วยไม่ใช่ว่านิดนึงแล้วก็ไม่มาฉีดเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องให้ระยะเวลายาเขาหมดก่อนนะครับเพื่อทำให้เราไม่ดื้อโบสำหรับประเด็นโบวันนี้หมอเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับค่อนข้างยาวนิดนึงแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดใครได้ดูจนจบเนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์เยอะเลยนะครับใครมีประเด็นอื่นอยากให้เพาะอยากให้คุยอยากให้เคลียร์อะไรเนี่ยก็ส่งมาก็ได้นะครับเป็นข้อความเป็นคอนเทนต์หรือว่าเป็นคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาหรือว่าจะมา walk in คุยกันก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดสมมุติว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางทีมงานของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์เรื่องอะไรเป็นคำถามอะไรก็อย่าลืมติดตามชมด้วยแล้วกันครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ